เลยครับ
รุ่นนี้บ่มีความฝาดเลยล่ะจ้ะมีแต่แซ่บก็มันนะบ่
มันครับยำนี่โอ้มักเสียงยำเพิ่น อีดาดอีดาดในปากเนาะ
เฮาก็เริ่มกินเฮาก็รู้จักปีกาย
ปีกายนี่ครับ
ขนมก็แฮงกับบ่าวลานแฮงคนมากินผักบัดอ๋อน่ะคือบ่อยู่อยู่นี่แท้บ่ตีมาหยังเลยแท้
โอ้โหโอ้ติงบ่บานนี่ติงบ่โอ้ย
โอ้กังใหญ่แฮง
โอ้ใหญ่กว่าตัววังหันอีกครับ
แบบหนึ่งเลยสี่
โอ้เป็นจังไดใส่ในหลืบ
หนึ่งตัวโอ้โอ้ย
ปลาคอกั้งปูพร้อม
ปูนี่แล้วสิหาหมองออกอีกเลยนี่
ว่างเด้อ หลังสุดท้ายครับ
เก็บปลาคอกั้งออกไว้ใส่ถุงแล้วเนาะ
นี่ครับ
ว่าเพิ่นแน่นแห้งจ้ะเวลาเทลำบากเนาะ
นี่
ปูเขาก็ใส่อีกถุงหนึ่ง
เพิ่นเต้นออกเนาะ
นี่จ้ะปูก็ถุงหนึ่งปลาคอกั้งเขาก็เก็บออกไปละถุงหนึ่งโอ้ยนั่นมา
โอ้โห
โอ้ย
โอ้โหอุ้ยยัง
คอกั้งคอกั้ง
โอ้คอกั้งไงอีกแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ครับเสาร์มื้อนี้ก็มาพอกันกับบ้านกับสาวน้องคือเก่าครับ
พอกันมื้อนี้พอกันวันเสาร์อีหลีเนาะมื้อนี้เนาะ
วันเสาร์อีหลีครับ
เมื่อวานน้องก็ว่าวันเสาร์นะจ้ะลงมื้อลงเว้นจ้ะพอกันมื้อนี้พอกันเสาร์วันเสาร์ที่30เนาะ
แม่นครับ
30พฤศจิกายน2517เด้อจ้ะก็เป็นมื้อสุดท้ายของเดือนแล้วเนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับ
ไม่แห้งจ้ะแล้วอีกเดือนเดียวก็สิ้นปีแล้วเนาะ
แม่นครับ
มื้อนี้วันสนงกับพาพี่น้องมาใส่ตุ่มคือเก่าล่ะจ้ะแต่ว่ามื้อนี้เราเปลี่ยนพิกัดมาที่บ้านสังหอมเนาะ
แม่น
ก็ยังอยู่ในเขตตำบลไหคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีจ้ะก็ไปลุ้นไปตามเบิ่งนะจ้ะว่ามื้อนี้เฮาสิมามันเนาะบ่าวเนาะ
ครับ
หลังจากเมื่อวานเฮาไปผาดใส่หม่องพี่หม่องน้องเพิ่นใส่เนาะเฮาใส่ตุ่มแล้วเฮาก็สิได้พาพี่น้องไปรอเก็บผักเหมือจักข้าวเนาะบ่าวเนาะเพราะว่าเพิ่นเริ่มปลงแล้วจ้ะ
ครับเหมือดปงแล้วครับ
แม่นจ้ะ
ไป
ไปจ้าหลังแรกของเฮาจ้ะตุ่มเฮาก็มี13หลังคือเก่านะจ้ะอาหารของเฮาก็เป็นโครงไก่สดคือเก่ามันๆเขาหลายๆแต่ว่าเฮาก็บ่ฮู้ว่ามีพี่น้องใส่ก่อนบ่นะว่านะ
แม่นครับ
ก็ต้องย่างนำไปเรื่อยๆแหละจ้ะหลังที่สองของเฮาจ้ะก็สิถ่ายเบิ่งสองหลัง ใส่สองหลังเท่านั้นล่ะจ้ะเดี๋ยวเราจังมาลุ้นกันอีกเทื่อนึงตอนยามเนาะเดี๋ยวบาลานซ์น้องใส่แล้วก็สิได้เลาะไปข้างบนพุ่นล่ะจ้ะอู้นไปหาเบิ่งผักเหมือดอยู่เทิงพุ่นจ้ะเมื่อวานนี้เฮาพ้อคุณแม่ FC จากอำเภอเดชนะว่าเนาะเพิ่นมาเก็บผักเหมือดอยู่แถวป่าบ้านน้องเมฆนะจ๊ะพนางสนองใส่ตุ่มลงมาพอดีก็เลยแบ่งปลาให้แม่เพิ่นหมกกินอยู่ในป่าเขาเที่ยงเพิ่น <laughs> แม่เพิ่นก็แบ่งผักเหมือดให้นะโอ้สนองเอามากินกับตำแจ่วอีปูแบบแซ่บเลยจ้ะเดี๋ยวมื้อนี้เราจะมาหา หาผักเหมือดไปไว้กินกับป่นจ้ะ
นี่ครับ เฮาใส่ตุ่มแล้วเฮาก็จะมาเก็บผักเหมือดเนาะ
แม่นจ้ะ อันนี้กำลังพอดีเนาะ
แม่นครับ
ผักเหมือดนี่คันเฮาเก็บใบอ่อนๆ เพิ่นสิยังสีม่วงๆ อยู่นั่น เพิ่นสิมีฝาดหลายนะหมอเนาะ
แม่นครับ
คันซ้ำนี่ก็ใบออกสีขาวๆ เขียวๆ นั่น เพิ่นสิมันนะหมอเนาะ
แม่น
มันแล้วก็สิมีอิหยังก็มีติดหยังก็ติดส้มเล็กน้อยเนาะ
ออกส้มเล็กน้อย ล่าหยำไปนี่เอียดอาดเอียดอาดเนาะ
มีมัน มีส้ม แล้วก็มีฝาดจักหน่อยเนาะคันยอดเพิ่นอ่อนแฮงแล้วจ้ะ
ฝาดจักหน่อย แม่นครับ
ล่าหยำไปได้ เอียดอาดเอียดอาดในปากแสบแฮงจ้ะ ให้น้อง
ครับ นี่มาเบิ่งต้นเพิ่น
มันมีของออกมา ไปจ้า สิไปจ้า
ครับ ลักษณะต้นใบเพิ่น
อันนี้ใหญ่เนาะ
อันนี้พอดีเลยจ้ะเนาะ
นี่ แล้วมันเก็บไปไว้รถละถุงหนึ่งจ้ะ ย่างเก็บว่างั้น
โอ้ ยอดกำลังพอดีเลยครับ
พอดีเลยจ้ะลุง
รุ่นนี้สิมี
ออกแต่เดียวแล้วมันน่ะ
แม่นครับ รุ่นนี้สิมีออก สิมีฝาด มีเปรี้ยว มีอันมันเนาะ
มันต้นรสชาติของเพิ่น
<laughs> รสชาติของเพิ่นครับ
แซ่บ
แซ่บครับ
น้องกินกับแจ่วอีปูคืน ตำปู ตำแจ่วปูแซ่บครับ
แม่นครับ
กับอูปลาบ่
กับแจ่วกับอูปลา
อูปลาแซ่บ
กับลาบก้อยได้เบิดครับ มันเข้ากันไปเลย โอ้ หลังพอดี
โดนน้ำมาหนึ่งนะวะเนาะ
แม่นครับ กองมา
เอา
บางต้นก็ต้นใหญ่เด้อครับ
นี่งามแฮงเนาะเพิ่นแล้วโน่นนี่กินฮอดลำเพิ่นเด้อ ก้านอ่อนๆ เพิ่นนี่ เมื่อวานแซ่บคัก แม่เพิ่นแบ่งให้เนาะ
แม่นครับ
สุดยอดเลย นี่ซะเนาะ ซะเนาะเอ้ย เสื้อมาลาดวะ ไปเก็บผักกับใส่ตุ่มทิ้งไว้นำจ้ะ
ตุ่มเฮาก็
จักสิเป็นจังไดเนาะ
เป็นจังไดครับ
เพราะว่าบ่ ใส่ลงไปบ่เห็นปลาลอยปลาเลียนเพราะว่าเนาะ
ฟองน้ำเพิ่นก็บ่ใหญ่นำเนาะ เป็นน้ำน้อยๆ ครับ เพื่อเฮาอยากมาเก็บผักเหมียดนำครับ
สิเก็บไปสิหลายแน่ เพราะว่าสิหาได้กลับบ้านเนาะ
แม่นครับ
ไปฝากพี่น้องนะจ๊ะ เพราะว่าทางบ้านซะน้องบ่มีนะจ๊ะ
บ่มีแล้วก็ผู้ลางคนบ่เคยกินซั่นนะ
แม่นจ้ะ
งามเลยครับ
นี่พอดีจ้ะ รุ่นนี้สิบ่มีขมเนาะ
แม่นครับ
วิธีนี่คือลวกแล้วเฮาก็เอาไป ลวกสุกแล้วเฮาก็คีบออกไปแช่น้ำอีกเทื่อนึงเนาะว่าเนาะ
แม่นครับ
เพื่อให้ผักเพิ่นเซ็ตตัว บ่ให้เพิ่นสุกแฮงนะจ๊ะ แล้วก็บ่ให้
บ่ให้เพิ่นซ้ำ
แม่น บ่ให้เพิ่นฝาดเพิ่นซ้ำเนาะ
แม่นครับ ต้นงามๆ เลยครับ
ยอดพอดีคักเปล่า แต่ว่าบางต้นเพิ่นก็จนแก่หัวเนาะ
แม่นครับ
เพิ่นเกิดก่อนนะจ๊ะ
ปงก่อนหมู่เด้อ นะ โอ้ นี่ซ้ำนี่ที่พอดีแฮง ใบออกสีเหลื่อมๆ น้อยหนึ่งเนาะ
ไปลาบอีปูเฮากินเอามาแล้วนะว่าเนาะ
แม่น ที่ข้างในมันนี่มันหลายคือพวกปี ไปในป่า ย่างไปทางคนเคยมีหลาย
โอ้ยงามแฮงต้น
งามงามคู่ต้นนะ
สัวพวกเขาหนึ่งนี่กินบัดแต่บาลานซ์เนาะนี่ก็สัวกับปุ่นกับแสบเนาะ
นี่ครับ
เฮาเฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้นกินกับนะจ๊ะ นี่ว่าเฮาสิ สัวข้าวปุ้นกินนี่คือก็แสบจ้ะโอ้ยอดเพิ่น งามแฮง
นี่ต้นนี้งามเลย อาจจังล่วงดีเนาะ
สุดยอดเลย
คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเก็บผักเหมือดครับ ใส่ตุ่มเนาะผสมผสานกันเนาะ
จ้ะ
นะครับโอ้
งามแฮง
นี่ มันจะแสบแฮง
แสบนี่เอาโหลดแล้ว
เออ เก็บอยู่หม่องเดียวก็พอแล้วท่านน้อง
พอแล้ว บ่ได้ย่างไกลเลยเนาะ
แม่น โอ้ว่ามันเป็นสิพ่นปงยาวเนาะปงยาวล่ะ
พอดีเลยเนาะ
แม่น
พอดีกินเลยจ้ะรุ่นนี้ เดี๋ยวเฮาไปเห็นต้นอ่อนๆเฮาสิถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะ
แม่น
ว่าใบลักษณะซ้ำนี่คือเพิ่นสิฝาดแห้งนะจ๊ะ คันใบซ้ำซะน้องเก็บนี่
พอดี
พอดีเลยจ้ะรสขมรสฝาดบ่มีเลยแทบสิบ่มีเลยเนาะบ้านเนาะ
แม่น
เอาก็เบิดเลยฝาดเพิ่นซะน้องมัก
เอ้ย ตั้งแต่ต้นนี่ก็ได้หลายแล้วครับ
นี่แหละเดี๋ยวไปเก็บเอา
งามเลย
มือก็งออยากแข็งได้มือก็ได้ คนที่ไหนถึงจะงามดีเลยจ้ะ
งามอยู่พุ่น นี่มาลาดบางเกาะ นี่งาทั้งนั้นทั้งเทิงเลย ยังอยู่งาหนึ่งนี่ ทั้งเทิง นั่นดึงลงมากองมาจังหน่อย
เดี๋ยวใส่กระตาก่อน ใจเย็นๆลูกพี่ เฮ้ย
นี่เออละ สาม
มันหมดเลยนะ
ยอดนะงามจังนี่บ่ดึงต้นมันดึงเครือมันสิลง โอ้แต่ต้นไหนมัน
ต้นไหนก็พอแล้วเนาะว่าเนาะ
แม่น โอ้ย นี่จุ่มกันอยู่เลยครับ
รุ่นนี้บ่มีความฝาดเลยแหละจ้ะมีแต่แซ่บก็มันนะ
มันครับยำนี่โอ้มักเสียงยำเพิ่น อีดาดอีดาดในปากเนาะ
เฮาก็เริ่มกินเฮาก็รู้จักปีกายแล้ววะเนาะ
ปี กายนี่ครับ
ขนมก็แฮงกับบ่าวลานแฮงคนมากินผักมัน ผักเกิดเองตามธรรมชาติแฮงแซ่บ เฮาใส่ตู้เย็นไว้เฮาเอาใส่ถุงเย็นล่ะเก็บใส่ตู้เย็นเนี่ยว่าไม่ได้เป็นเดือนบ่บ่
แม่นได้โดน
บ่เหี่ยวเลยเนาะวะเนาะ
ใส่ถุงเย็นแล้วก็ใส่ ตู้เย็นไว้ช่องธรรมดาเนาะข้างล่างหม่องเก็บผักเพิ่นครับ
โอ้พอดีเลย
ผักเหมือดนี่ก็บ่มีทั่วไปเด้อครับ
เป็นบางโซนบางพื้นที่เนาะ
แม่นครับเป็นบางพื้นที่บางภูก็บ่มีเนาะ
แม่นจ้ะ
นี่ต้นหนึ่งซะหนูพูนแต่ว่าม่วนยอดลุ่มเพิ่นอันนั้นแหละแต่ว่าพุ่นทั้งเทืองหุ่นกองเอาไหนเสียดาย เด็ดให้เพิ่นแตกใหม่
เต็มแล้ว
แห้งเด็ดแห้งแตกเด้อครับผัก
เต็มแล้วเต็มแล้ว
ม่วนนี้เพิ่นเริ่มสิแก่แล้วครับ
มันเกิดก่อนก็แก่ก่อน โอ้งามคักเนาะ
แม่น
ก็ได้แต่มันจะแก่นี่แล้ว เขาลองลวกฟิตใส่ ตู้แช่ไว้ได้บ่บ่าว
เพิ่นสิลวกติบัดย้านเพิ่นลวก
บ่แล้วเราก็ลวกแล้วเราก็เอาใส่แบบเราเฮ็ดผักสะเดานั่นแหม
เอามาเด้อบัด
เนาะ
เอาในลองมึง
ไม่พอแล้วนะมาเนาะ
ไปติดตาแล้วครับ
เอาล่ะจ้ะอยู่รถกับถุงหนึ่งล่ะจ้ะฉันลองเก็บไปก่อนหน้านั้นน่ะ
แม่นครับเดี๋ยวจังไปถ่ายามตุ่มเฮาเนาะ
แม่นจ้ะ
ในเวลายามตุ่มเฮาแล้วครับ ในจ้าน้อง
โอ้ปลาซิวตัวใหญ่เลยนี่
นี่ ตัวน่ะ ซิวปลากระปู ปูหินบ่คือปูน
ปูนเขาจะไปป่นเนี่ยไปลาบแล้วมัน
เฮ้ยตุ่มขาดบ่ซะน้อง จังขูปอกลงโลด ตุ่มขาดอีกแล้ว
ปูเขานี่บ่ต้องห่วงดอกเรื่องตุ่มขาดนี่ ขาดแท้ๆ
ยังมีตัวนึง
ปลาคอกั้งน้อยบ่เอาหรอกเนาะ
ปล่อยเพิ่นนะ
ตัวน้อยแฮง แต่ตัวใดเพาะแกะป่นได้นะจ๊ะ
นี่ครับ อย่างปลาคอกั้ง
กั้งไปป่น กับผักบ่พอดีมาเก็บผักบ่
พอดีแต่ปลาคอกั้งไม่ปนนะเนาะ
ห้อยพี่น้องก็ใส่หลายน้ำเลยนะบ่เนาะ
แม่นครับ เอาออกมาตัวนั้นหน่อย
ใส่ละ
มีตัวหน่อยที่จังเห็นตัวหน่อยเด่นติ
มี นี่บ่
เออ
พี่น้องใส่หลายกันจะหาอยู่หากินเนาะ
นี่ครับ
ว่าเฮามาใส่ก็บ่ค่อยเห็นปลาลอยเลยจ้ะแต่ว่า เฮาอยากได้ผักเนาะก็เลยใส่ถุงถิบไว้นำจ้ะ
แม่นครับ จังได๋หลังนี่ โอ้โห อิหยัง โอ้ ปลาค่อกั้งอีกแล้ว
ปลาค่อกั้ง โอ้ ซิวเขาตัวใหญ่ตัวละ
ปลาซิวเขาตัวใหญ่
ตัวใหญ่คักเนาะ แต่ว่า คือว่าอะไรเนาะ เพราะว่าเฮา ขนาดเฮามาใส่อยู่นี่ก็ยัง เสียงรถพี่น้องเพิ่นขึ้นไปเทิงไปอีกก็หลายเนาะ
แม่น
ใส่ปูขาย ใส่ปลาขายนะจ๊ะ
มื้อเช้าเฮาลงขึ้นมาก็เห็นพี่น้องลงเมือเนาะ เต็มกะต่าเนาะปูเนาะ
แม่นจ้ะ
เป็นยังไงมั่ง
ปูใหญ่เลยตัวนี้
ปลาหยัง ขาวตัวนี้ ขาวปลาซิว
ปูจับลงงางเลย
โอ้ ปูตัวนี้ ตัวใหญ่เนาะ
ยอมรับเลย นี่แสบแฮง
แสบอีหลีเนี่ย โอ้ ส่วนลงมาบัด นี่ยังบ่ล่ะท่านน้อง
เห็นตัวเดียว เห็นตัวเดียว
ห้วย นั่นดิ
ปลาค่อกั้งตัวหนึ่ง
ปลาค่อกั้ง โอ้ ตัวใหญ่เติบอยู่ พอได้ป่นใส่กันตัวนั้น วางเขาเต็มเลย ฝากปิดเด้อ
พอดี ได้ปลาป่นเนาะ
นี่ไง ป่นกินกับผักเหมือด เป็นจังได๋ คือส่องคักแท้
โอ้ย ว่าปอดคักปอดแน่แท้
เป่าสะอาดบ่ อันนี้ยังซั่น โอ้ นี่ตัวนั่น
ปลากั้งละหลาย
ปลากั้งปลาซิว
โอ้ พี่ตุ่มขาดพี่
หึ ขาดอีกแล้ว
โอ้ ขาดตุ่มเงี้ยดิ
โอ้
ออกทางไหนเนาะบาดนี่
เอ้า ก็ยังเก็บอย่างดีอยู่
อ๋อ อย่างดีจะมีแนวกระปู
โอ้ โคกเลย
เอาไปบ้าง เทท่านกับท่าน เทท่านออกเลยเด้
ออกเบิดพุ่น โอ้
โอ้ นี่
อันนี้จะกัดของกัน
นี่จังว่าซะน้องบ่อยากซื้อตุ่มใหม่ ซื้อมาแล้วก็สิเสียดายเนาะ
เป็นจังไดปีนี้
นี่
เอาสะอาดอยู่บ่
สะอาดแฮง
โอ้ย
ปีกายนี่แตกบุ้มเลยอยู่นี่เนาะ
โอ้ย หลังนี่ยกขึ้นแตกสวดเลยหลังนี่ปีกาย ปีนี้มิด
มีปลาลอยน้ำเลย
แต่ว่าก็บ่มีปลาเนาะ มีเห็นหน่อยๆครับ น้ำ
ใส่หลายก็ลึงเอาหาย
นี่ครับ ไหน มีหยังบ่ โอ้ หยังอะ คอกั้งบ่
คอกั้งกับปูสองตัวกับปลาขาว เก็บเล็กผสมน้อยไปเนาะ
แม่นครับ
มามื้อนี้เขาก็หมานสองอย่างคือเก่า สามอย่างนี่เนาะ
แม่น เทิงปู เทิงปลา เทิงผัก ปลาคอกั้ง
ได้หลุนแบบป่นห้าโตหกโตอิ่มเนาะ
ครับ
เดี๋ยวสนุกสิป่นแข็งๆกิน เปลี่ยนใจแล้วว่าสิอุ้ยได้โอ้ยมาซอยกันเลย
จังไดหลังนี่
โอ้ย อุ้ย
ยังล่ะยังล่ะโอ้ย
ปลาค่อกั้งตัวนี้แบบไง
โอ้ย
กระปูที่ตัว3-4ตัวปลาค่อกั้งสองตัวตัวนึงแบบไงเลย
ตัวนึงปนอิ่มพุ่น
ปนอิ่มเลยบ่าว
มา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 
ไปไหนบ่ล่ะคน
เบิ่งเบิ่งตุ่มไว้เด้อ
เนาะย่านขาด
ดูบัวลงอีกแล้ว
ซอยกันเลยบ่าวออกบ่ได้เลยตัวนี้
ระวังคนเก่งเด้แดดส่องให้เด้อครับโอ้ย
โอ้ย
มือปกไว้
ปูนี่มือทั้งนั้นเลยน้องอย่างน้ำปูนี่ที่ล่ะออกไปลูกออกไปออกไปปิดเลยกึ๊บให้พี่น้องเบิ่งท่านนั่นนะจ๊ะเดี๋ยวมันจะออก
เป็นจังได
เห็นแต่ท้องกระปู
เห็นแต่ท้องกระปู
แม่นโอ้ย
โอ้โหอุ้ยยัง
คอกั้งคอกั้ง
โอ้คอกั้งไงอีกแล้วครับ
ไม่ใหญ่เท่าตัวหันนี่ดอกแต่ว่าปูนี่ตัวนี่
ปูสี่
สี่ตัวโอ้มาแล้วมาแล้วบ่ขาดบ่ละตุ่มคือปลดลงแหงอ่อนโตดเลย
ปล่อยใช่ไหมว่าคนเต้น
แต่ปูก็ลงมา
โอ้มันประมาณปลาคอกั้งเลยครับ
เอ้ยตรงงามไงเพิ่นเห็นมันเก็บผักก็มาร้านจะเอาฟ้าเอาไปไกลไปนั่นเดี๋ยวสนองขอเอาปูออกก่อนจ้ะปิดไว้ก่อน
นั่งจะคอเห็นยังบัด
เป็นหยามนี่เนาะใส่ใจเลยผีเนาะโอ้ยหยังบ่ล่ะคือบ่อยู่ยืนอยู่ดีแท้บ่ตีมาหยังเลยแท้
โอ้โหโอ้ติงบ่บานนี่ติงบ่โอ้ย
โอ้กังไงเอง
โอ้ใหญ่กว่าตัววังหันอีกครับ
ได้สี่
โอ้เป็นจังไดใส่ในหลืบตีบ่
โอ้ยมันแล้วเฮาอะดูแลซอยกัน
คอยเด้อ
เก็บปูออกไปแล้วจ้าว่าหันโอ้ยตัวปลาเฮา
โอ้ยตัวบักใหญ่เลยโอ้ระวังระวัง
อ๋อ
จังไดน้ำไม่น้อยยังบ่หึน้ำพุติงแห้งแท้โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยขาด
โอ้
กระปูลงไปเลยพุ่นเอาอีกแล้วอู้ขาดแบบชนิดแบบเอาบ่ได้
โอ้มันประคอกลางเพิ่นออกหรือบ่โอ้ยน้ำดินมันแห้งเลยออกเบิดเลยล่ะ
โอ้ยจะเป็นเห็ดคักเจ็บอ่ะ ปีนเอาเลย
โอ้
เอาออกทั้งก้นบ่ได้จ้ะ
ออกทั้งงาเลยบัด
<laughs>
โอ้ย ขาดคู่หลังครับ บ่ยังดอกตุ่ม
หลังสุดท้ายบ่
แม่น หลังสุดท้ายแล้ว มันติดหินได้ ดึงไปทางพุ้น
กะปูอีกแล้วหนึ่งตัว โอ้ โอ้ย
ปลาค่อกั้ง ปูพร้อม
ปูนี่แล้วสิหาหม่องออกอีกเลยนี่
ว่างเด้อ
โอ้ย จะเป็นเนาะ ปูสาม
หลังสุดท้ายเฮาครับ
เก็บปลาค่อกั้งออกไว้ที่ถุงมาเนาะ
แม่นครับ
ว่าเพิ่นแน่นแฮงจ้ะ เวลาเทลำบากเนาะ
แม่น
ปูเฮาก็ใส่อีกถุงหนึ่ง
เพิ่นสิเต้นออกเนาะ
แม่นจ้ะ ปูก็ถุงหนึ่ง ปลาค่อกั้งเฮาก็เก็บออกไปละถุงหนึ่ง โอ้ย นั่นมา
โอ้โห โอ้เซฟ
เซฟขนาดเลยนะ เกือบหัวสะดุ้ง <laughs> มาร้านนี่ โอ้ ใส่งานมาแล้วเจ้า
โอ้ย
ตะกองกับตะกองอีหลี บ่ซอยอีหยัง
เมื่อนึงถือไว้บ่ได้เดี๋ยวมัน
โอ้ย พี่น้องตกใจอยู่ดอก
เต้นเซฟประสัน
เซฟเกือบตกลงคลองน้ำเลยจ้ะน้อง โอ้ คือนางมันพอขาเด้
มาครับ มาซื้อผักเมียดครับ
ซื้อผักเหมือดกับปลากั้ง ค่อกั้งไว้ป่น
ปลากั้งกับปูครับ
โอ้ย
นี่ครับ มาเบิ่งความหมานของเฮามื้อนี้
วันน่ะเพิ่งพักเฮาเนี่ยจ้ะ
โอ้ ผักเฮา
เหมือนเนาะ
งามเลยครับ
กองนี่สนองเก็บมาก่อนเด้อ แต่ว่าได้ถ่ายคลิปเนาะ
ในตาล
นี่ อันนี้เฮาไปเก็บกับบาลานจ้ะ
นี่ครับ เบิ่งปลาค่อ
นี่ปลาค่อเฮา โอ้ย
สุดยอดเลยครับมื้อนี้
สุดยอดแฮงจ้ะมื้อนี้ ว่าแม่นสิบ่หมานนะบ่าวเนาะ
แม่น หมานปลาค่อกั้งเกือบเต็มติ๊กเนาะ
แม่นจ้ะ ถ้าแม่นเอาปูใส่น้ำนี่ เต็มเนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับ ปูเฮาก็ประมาณครึ่งโลครับ
แม่นจ้ะ แต่ว่าตัวใหญ่เนาะปูมื้อนี้เนาะ
แม่นครับ
ตัวใหญ่ดีแฮงจ้ะ
ถือว่าหมานสุดยอดแล้วครับมื้อนี้
แม่นจ้ะ ว่าแม่นที่แรกว่าคือบ่คือเนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับ
ว่าเป็นตาหมานนะจ้ะ ว่ามาหมาน
ม่วนปลาหน่อยเฮาก็ได้บ่หลายปานใดเนาะ
แม่นจ้ะ แต่ว่าก็ได้หมกได้อุ้ยดอกเนาะ
แม่นครับ
ก็ถือว่าประสบความสำเร็จคือเก่าแล้วจ้ะ
แม่น
เจ้าที่เจ้าทางเพิ่นเห็นเก็บผัก เพิ่นก็เลยให้ปลาค่อกั้งเขา
ไปป่นเนาะ
ให้มันเอาไปป่นกินมัน
ป่นปลาค่อกั้งนี่สุดยอดครับ
เนื้อเพิ่นแน่นนะบ่าวเนาะ เนื้อแน่น เนื้อมันดีจ้ะ
ครับ ชื่นชอบคลิปนี้จังได๋ก็ฝากพี่ฝากน้อง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะรับคลิปใหม่จากบ่าวลานครับ
จ้า บ่าวลานสาวน้องขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อจ้ะ ทุกไลค์ ทุกแชร์ และทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตามรับชมจ้า ขอบคุณความฮักความเมตตาจากพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาหลายๆเด้อจ้ะ จะพ้อกันคลิปใหม่จ้า คลิปนี้บ่าวลานสาวน้องลาไปก่อนจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า อยู่ดีมีแฮง ร่ำรวยร่ำรวยเด้อจ้า
พ้อกันคลิปใหม่ครับ